จะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลักขณาเบญจสมัย อยู่ที่โรงเรียนวิชิตสงคราม อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ขณะนี้ได้สอนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ ดิฉันได้ทำงานมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบ ระยะเวลาที่ได้ สอนมานะคะ ได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มีความประทับใจ ในความ ตั้งใจเล่าเรียนของเด็กๆ มีความประทับใจ ในทุกโรงเรียน ทั้งท่านผู้บังคับบัญชาทุกท่าน เพื่อนครูทุกท่าน ได้ให้ความอบอุ่น ความรัก และก็หวังดี สำหรับดิฉัน คติประจำใจของดิฉันคือ ก้าวแรกคือความพยายาม ก้าวต่อไปคือความสำเร็จ ข้อคิดที่มีอยู่เสมอ งานของครูนั้น แม้หนักเพียงใด ครูต้องก้าวต่อไป เพื่อความสำเร็จของศิษย์ทุกคน สำหรับในวันนี้ ขอพูดจากใจ ว่ารักโรงเรียน รักผู้บังคับบัญชา รักเพื่อนครู และรักลูกศิษย์มาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้ คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต